สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่าน วันนี้อยู่ผมคิงไซโคนะครับ วันนี้ผมหยิบยกคู่รายการ premier league อังกฤษวันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคม 2566 ลงเตะในเวลา 3 ทุ่มนะครับคู่ระหว่างเชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะฮะ มาดูฟอร์มในลีกของเชลซีในฤดูกาลนี้ครับอยู่อันดับที่ 11 มี 42 แต้ม แข่งไปแล้ว 34 นัด ชนะ 11 เสมอ 9 และแพ้ไป 14 นัด สถิติก็ได้เป็นเจ้าบ้านนะครับ 17 นัดนี้ชนะ 6 เสมอ 5 และแพ้ไป 6 นัด สกอร์ win rate ที่ 35.3% นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ฟอร์มในฤดูกาลนี้นะครับอยู่อันดับที่ 16 มี 33 แต้มแข่งไปแล้ว 35 นัด ชนะ 8 เสมอ 9 และแพ้ไป 18 นัด สถิติก็ได้เป็นเยือนนะครับ 17 นัดนี่ชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้ไป 13 นัด สกอร์ win rate ที่ 5.9%นะครับ ถือว่าน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์การเล่นเป็นทีมเยือนนี่เอาชนะไปเพียง 1 นัดนะครับและแพ้ไปถึง 13 นัดเลยทีเดียวทำได้ 8 ประตูและเสียไปถึง 41 ประตูนะครับ ถือว่า ฟอร์มการเล่นทีมเยือนนี่ไม่ดีเลยนะครับสำหรับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ มาดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของเชลซีนะครับเอาชนะไปได้เพียง 1 นัด และแพ้ไปถึง 4 นัดเลยทีเดียวนัดล่าสุดนี้ก็เพิ่งบุกไปชนะบอร์นมัธนะครับด้วยสกอร์ 3-1 ส่วนทางฝั่งน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ 5 นัดหลังสุดนี้เอาชนะได้เพียง 2 นัด และแพ้ไปถึง 3 นัด นัดล่าสุดนี้ก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันนะครับ 4-3 มาดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของคู่ที่พบกันนะครับเป็นทางเชลซีเอาชนะ 2 ครั้งเสมอ 2 และแพ้ไป 1 ครั้ง นัดล่าสุดนี้พบกันเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับเป็นทางน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เปิดบ้านเสมอกับเชลซีด้วยสกอร์ 1-1 นะครับ ดูจากฟอร์มการเล่นของคู่รับเส้นทางของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีไม่ได้ลุ้นรายการไหนแล้วนะครับลงเล่นให้ครบตามโปรแกรมก็พอ และไปว่ากันใหม่ในปีหน้าอีกทีนะครับกับ 4 เกมหน้านั้นแพ้รวดมาชนะได้เพียงเกมล่าสุดนะครับแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากแต้มในตารางยังห่างโซนยุโรปอยู่เยอะสำหรับเกมเหย้านี้ก็ไม่ค่อยไหวนะครับยิงไม่ได้เลยถึง 4 จาก 5 เกมขุมกำลังก็มีบาดเจ็บอยู่พอสมควรนะครับส่วนฝั่งเจ้าป่านอตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับต้องการแต้มต่อเนื่องเพื่ออยู่รอดใน premier league ต่อไปนะครับแต่ขุมกำลังยังมีบาดเจ็บอยู่พอสมควร และมีปัญหาเกมเยือนอีกด้วยนะครับ 5 เกมหลังนี้เกมเยือนแพ้อย่างเดียวนะครับแบบนี้คงพลิกยากแต่เรทเปิดแพงมาอยู่นะครับเจ้าบ้านน่าจะทำได้แค่ชนะเท่านั้นวันนี้ผมก็เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านนะครับหากเพื่อนท่านไหนสนใจกับวันที่มีคุณภาพนะครับทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วสำหรับวันนี้ผมคิงไซคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านดูบอลมีความสุขสวัสดีครับ